สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านวันนี้ผมพีนะครับ วันนี้เรามาสร้างสวนสัตว์ต่อกันดีกว่านะ ใช่นะ ครับผมอย่าไปพูดถึงมันเลย อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้วันพีปอที่ร้านนี่ก็ไม่ค่อยรีวิวเลยนะ เพราะไม่ค่อยได้ตัวเหี้ยอะไรเลย อีเวนต์นี่ก็ไม่ค่อย ผมก็ขี้เกียจนะ ไม่ขี้เกียจหรอกทำไม่เป็น <laughs> มาครับวันนี้ครับเราจะมาทำการสร้างสวนสัตว์กันอีกเช่นเคยนะครับผม มา คุณมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะใช้สัตว์ตัวอะไรนะ ใช่ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะใช้สัตว์อะไรดีนะ นี่ครับนี่ครับกรง ผมจะสร้างแบบคนคนหนึ่งครับ ใช่จะเป็นช่องคนดังนะครับ ใช่ไม่เหมือนผมหรอกช่องคงกาก มาผมจะสร้างเสาแบบนี้เราก็จะสร้างเสาแบบนี้นะ ตัวแรกเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะตัวอะไรอ้าวมันตัวนิ่มมาเปล่าเนี่ย แกตัวอะไรผมก็อยากรู้นะตัวนี้ตัวอะไรแต่ฆ่าแม่งเลยเอาไม่ดอกเหี้ยอะไรด้วย ฟังเอ้แพะมันมาอีกแล้ว อุ้ยมีเนื้อด้วย เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะสร้างสัตว์อะไรตัวแรกผมจะสร้างสองตัวนะ นี่คืออุ้ยโอ๊ย ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ครับ อุ้ย โอ้โหเนื้อของมัน นะครับเนื้อของมัน เสียขออภัยในเสียงรบกวนด้วยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้จักโอ้ย คนยิโหดเหี้ยมนะอย่าไปดูเลยช่องนี้ช่องคนโหดเหี้ยมเฮ้ย แมงกะพรุนครับแมงกะพรุน เราก็สร้างแล้วกันแมงกะพรุนเนี่ย ขี้เกียจสร้างไอ้พวกสัตว์น้ำมันต้องใช้น้ำ โอ้โหกบกบดีกว่า นะ เพราะว่าเราทำเป็นกบดีกว่านะครับ มาซึ่งก่อนหนึ่งนะครับ เรามากบดินก่อน มาก่อนหนึ่งนะครับเรามาเอาน้ำก่อน นะน้ำ ให้ก่อนจะ ปามารู้ดูนะ ผมจะสร้างตรงไหนก่อนดีนะ เอาสวนสัตว์กูนี่ไม่ค่อยน่าอยู่เลยคิดดู ไอ้พวกนี้มันคือกบหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไอ้พวกนี้มันคือกบเหรอโค้ช ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะไอ้ตัวนี้มันคือกบแล้วเห็นมันกระโดด มาเถอะโอ้ยอะไรขึ้นมาอีกโอ้ ก่อนจะสร้างนี่มันลำบากชิบหายเลยต้องมีใบบัวด้วยนะใบบัว ใบบัวใบบัว ใบบัวภาษาอังกฤษนี่ไง ต้องพิมพ์หรอกภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษขี้เกียจ นับ เกลียดมากเดี๋ยวนี้ จะทำอะไรกูก็ขี้เกียจทั้งนั้น เมื่อไหร่กูจะมีเพลงประจำช่องตัวเองมั่งนะ ควรเห็นนะผมยังไม่เคยมีเพลงเลย โอเคนะ ต้องเอาตกแต่งในน้ำด้วยนะ แต่ก็ไม่ต้องลึกมากหรอก ก็แค่เอาใบบัวมาพอนะ เพราะกบเนี่ย คุณก็เห็นแล้วนะใช่ไหมเพราะกบนะมันว่ายน้ำไม่เป็นนะ มันก็แค่กระโดดตรงใบบัว แต่บางครั้งมันก็ว่ายน้ำเป็นนะ ยังไง แต่มันก็ว่ายน้ำเป็นนั่นแหละ แต่น่าจะว่ายน้ำตื้นๆแหละ นะ เราขอหากระจกก่อนนะ ต้องใช้กระจกด้วยเผื่อ นะเราดูมองไม่เห็นก็ กบมันตัวเล็ก นะ ก่อนนะ ก่อนที่เราจะพูดกันเนี่ย เราหากระจกก่อน กระจกผมจะเอากระจกสีขาวนะ กระจกนี้ โบ มาสร้างกัน เราจะสร้างตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ทางเดินนี้เราค่อยทำนะ เราไม่ต้องการทางเดิน เดี๋ยวจะตัวอะไรอีกเนี่ยฮะ ตัวอะไรอีก อู้มิน <laughs> มิน ผมขอนับก่อนนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้โห หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปตรงนี้ โอ้ ไปทำเสร็จดีกว่า รู้สึกช้าแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับในสำหรับกรงนี้ แต่ก็ยังไม่ค่อยเสร็จมากครับ ก็คือการตกแต่งนี่ยังไม่ค่อยเสร็จเลยนะครับนี่ เนี่ย เดี๋ยวนี้พูดติดๆขันๆหน่อย นะ ผมลืมบอกเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็จะใกล้ปิดเทอมแล้วนะ ใช่ ในโรงเรียนผมอีก2วันมั้ง ไม่รู้นะ ใช่ ใครที่รู้คอมเมนต์ด้วยนะ ไม่ใช่คอมเมนต์สิ ไม่ใช่คอมเมนต์ อันนี้ก็จะเป็นแค่รั้วกระโปกกระโปกนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะ อย่าพูดเถอะ รำคาญเป็นเรื่องเถอะ โอเค ใครอยากให้สร้างสัตว์ตัวอะไรนี่ คอมเมนต์นะครับ ตัวนี้ผมสร้าง ผมทำเองนะ กบนี่ เนี่ย ผมสร้างเองนะ กบผมทำเองนะ เราต้องให้น้ำมันใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะกบนี่ รู้สึกว่าชอบอยู่ตรงใบบัวมากเลย ปุ๊บ แล้วก็ต้องใบบัวอยู่ตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ลองฟังเสียง พอพอพอเหี้ย ใครแม่งดูตอนบึกนี่สงสัยรำคาญน่าดูอะ กูว่ากบมันเยอะเกินนะ ฆ่าไปทีละหนึ่งฆ่าไปบางตัวไป อยากให้ เฮ้ยทุกคนเวลาตีมันมีอะไรออกมาด้วย ไม่รู้ดิหรือว่าบางแต่มันไม่ใช่วะ กบ drop ได้อะไรเนี่ย เวลาฆ่านี่ก็ไม่รู้นะว่ากบมัน drop ได้อะไรนะ เอาใหม่ฆ่าใหม่เลยเอาใหม่เลยครับ โอเค เสกมาประมาณสัก4ตัวพอ1 2 3 4โอเคตอนนี้ครับ4ตัว จบนะ สวนสัตว์ ทุกคนบอกคอมเมนต์หน่อยนะว่า ในสวนสัตว์เนี่ยเขามีกบกันไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์หน่อยนะเพราะดีผมไม่ค่อยไป สวนสัตว์เลยใช่ ผมไม่ค่อยไปสวนสัตว์เลย นะ ซึ่งครั้งคลิปนี้ผมจะสร้างแค่ตัวเดียวกันนะใช่ ตัวต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะสร้างตัวอะไรดีนะ ตัวต่อไปขอให้คอมเมนต์แล้วกัน เพราะตัวนี้ผมสร้างเองนะจะสร้าง2ตัวมันก็ไม่ใช่ตามคอมเมนต์นะสิใช่มันก็ไม่ใช่ตามคอมเมนต์นะเซ่ ครับ ผมจะไปดู อย่างอื่นต่อและรำคาญนะ ไม่ได้รำคาญ แค่มันติดคำรำคาญครับใช่ นะขอก่อนขอแป๊บนึงนะขอลอง เวลาเราเดินมาทางนี้ใช่ไหมเรามาเราเจอกบ ใช่เราเจอกบ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนไข่ก่อน ว่าดูก่อนว่าตัวสุดท้ายคือตัวอะไร อุ้ยเดี๋ยวฟาร์มิงโก้ ซึ่ง ผมว่านะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ใช่ เพราะ แต่ผม รีวิวตัวให้ประมาณดูนะไม่ใช่ในสวนสัตว์นะ คลิปนี้อาจจะยาวนะใช่ คลิปนี้อาจจะยาว ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่า อย่าขอให้แค่กดไลค์พอนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ <sighs> เหนื่อย เดี๋ยว อ้าวเฮ้ยทุกคนเรามาโผล่ตรงไหนครับนี่ โอ้โหเรามาที่ YouTube แล้วมาช่องใครกันครับเนี่ย ช่องที่ผมติดตามป่ะเนี่ย มาเหอะอย่าพูดมากเรามา ลองทำกันดีกว่านะครับ มา โอเค เฮ้อ เราจะเพราะเรา ผมจะรีวิวสัตว์เพราะว่าผมน่ะ คิดว่าถ้าทุกคนเขาเผื่อทุกคนไม่รู้ไงก็เลยจะสร้างไว้ให้ก่อนเผื่อทุกคน จะได้คอมเมนต์ถูกนะครับใช่จะได้คอมเมนต์ถูกนะ ใช่ จะได้คอมเมนต์ถูก มา ตัวแรก ตัวแรกแมงกะพรุนนี่หว่า โอ้ยนี่ครับพอเราเข้าไปใกล้นะครับก็จะมีพิษอย่างนี้ออกมาปึ้ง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  นี่เห็นไหม เด็ดเพชร ดีนะที่ผมโหลดมาครับจริงวันเนี้ยแต่ก่อนนั้นไม่ค่อยมีไงแต่ก่อนนั้นแบบผมอยากลงละครมากเลยเพื่อมาทำ ละครนะแต่ก่อนนั้นไม่ค่อยมีไงเฮ้ยต่อไปอินทรีหรือเหี่ยวเนี่ย ผมไม่รู้จักนะตัวนี้อินทรีหรือเหี่ยวต่อมาเป็นตัวอะไรวะ ฟางเอ้ยดับได้ลูกด้วย <laughs> อ้าวเฮ้ยมีปลากระเบนด้วย โอ้ยปลากระเบนตอนนี้สวยชิบหาย โอ้โหตกใจหมดเลยตัวอะไรโอ้มันนอนด้วยทุกคนน่ารักอะ ผมเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ชอบสัตว์มากเลยครับ ใช่เป็นคนหนึ่งที่ชอบสัตว์มาก แต่ก็ไม่ค่อยรู้ชื่อหรอกเพราะ แต่ก่อนนะมันดูบ่อยไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูแล้ว มาต่อโอ้โหนี่ดูมันแผ่ นั่นแผ่หนึ่งตัวแล้ว ต่อมาคือเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวต่อมา บาบิลอนยาเนี่ย ทุกคน เนี่ยมันตัวอะไรอู้มันกัดปลาวาฬ ตัวเนี้ยผมรู้แล้วมันตัวอะไรปลาปิรันย่าไง ถ้าคุณผมว่านะถ้าผมเอาไปสร้างนี่มันอันตรายแน่นอน อุ้ยปลามันกระยาขนาดนั้นจนแม่งขึ้นมาเลยแหละนั่นน่ะโอ้โห ไอ้พวกนี้มันกินบ่อยมันหิว มันกินสัตว์ในน้ำหมดเลยนะมันกินเนื้อ ก็เพราะมันกินเนื้อ ไข่แบบนี้นะ ก็ต้องต่อมาก็ต้องเป็นไข่แบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นตัวซับก็ขออภัยด้วยนะเพราะตาถั่ว ใครก็ไม่รู้ไปก่อน อู้ปลาวาฬ จะเอามาสร้างอุ้ยจะเอามาสร้างสวนสัตว์ดีไหมเนี่ย เฮ้ยต้องคอมเมนต์ดิโหยผมว่านะถ้าทุกคนให้ผมสร้างตัวนี้นี่ ต้องแดกพื้นที่มากเลยแหละ นะถ้าจะให้สร้างตัวเนี้ยแต่ ก็คอมเมนต์มาเหอะ ผมสร้างได้อยู่แล้วจะเป็นพี่น้องคุณป้านะอาเนี่ยผมทำให้หมดอยู่แล้ว เอ้ามันขึ้นมาทำไมเพื่อน โลชิกบ้าว โอ้มันขึ้นมาทำไม ต่อไปโอ้เป็นลิงลิงลิง ลิงหรือคิงคองที่กูเคยสร้าง อุ้ยตัวอะไรเนี่ย สล็อต เอ้ย ผมว่าแล้วไอออนนี้ต้องมีสล็อตนี่อยาก โอ้ตัวอะไร ตัวอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย นี่อู้มารายมีนับเตอร์ลูกด้วยนะอู้ปลาฉลามอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาฉลามนี่น่ากลัวมาก นะ เนี่ยไปเลยครับลงไปเลย นะ โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้มันมีนก โอเคตัวต่อมาคือตัวอะไรดี กิงคอง กอริลลา กอริลลาเหี้ยอะไร อุ้ยเมื่อกี้เป็นนกหายากไม่ใช่เลย ไม่ใช่นกหายากนกอะไรก็ไม่รู้ นกแมวอะไร นกทาตาช้างอะ โหตาถั่วมากเลยตรงนี้ ตัวต่อมาอู้ตัวอะไรเนี่ยอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันปลาวาอะไรเนี่ย ปลาฉลามฉลามวาฬเหรอ ฉลามวาฬเหรอ เฮ้ยฉลามวาฬมันเนี่ยโอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้ดูโอ้โหมันเหมาะปะเนี่ยแต่บานนี้ อุ้ยเสือ เสืออะไรครับทุกคน เสือจากขั้ว หมีแบบแร อุ้ยมาแดกน้ำแล้ว มาคือเฮ้ยตัวอะไรก็มันโอ้คัมภีร์ เนี่ยรู้จักมันเคยอุ้ยมาแถวหมู่บ้านด้วยโอ้ ดูตัวเอ้ยทำไมกิงคองมันเป็นงี้ เนี่ย โอคัมภีร์ ตัวอะไรอ่ะ แม่น้ำเหรอ ตัวอะไรอ่ะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์หน่อย นะเพื่อจะได้มาสร้างสวนสัตว์นะครับ ถ้าผมจำไข่ไม่ได้นี่ก็ขออภัยด้วยนะ ใช่เพราะผมขี้ลืม นะครับแล้วเรามาให้ดูในน้ำกันดีฝ่านะครับ นี่โอ้โหตัวอะไรเนี่ย มีการแหลก หลุดนี่ครับหลุด หลุดเข้าไปในเกมใหม่ แต่เข้ามาในเกมเรียบร้อยทุยยังไม่ตัดเข้ามายังไม่ตัดเข้ามา เงียบ กลับมา ก่อน ตัวอะไรเนี่ย คนตัวอะไรเสือดาวเหรอ เสือสีดำอ่ะ เฮ้ยปลาปากแหลมมันนี้เฮ้ยอันนี้รู้สึกภาพสวยขึ้นนะเนี่ย แต่นั้นก็ยังไงก็ อันนั้นก็สวยเหมือนกันครับ อ้าฮะโคอาล่า มาอู้หมาจิ้งจอกในเกมนี้มีอยู่แล้วแต่ เขาแค่สร้างไม้สวยกว่าเดิมครับ แล้วเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรกัน มาตัวต่อไป ตัวอะไรดี ตัวแรกคือ เฮ้ยตัวอะไรอะ ทำไมจิ๋วจัง ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับ ขอดูก่อนแป๊บนึงครับ เนี่ย จิ๋วจัดอะ ถ้าเอามาสร้างสวนสัตว์นี่สัตว์เป็นตัวจิ๋วเลยนะตัวนี้นี่ต้องสร้างแบบกรงมินิมินิให้มันอะ อุ้ยปลาวาฬ เมื่อกี้ปลาอะไรวะ อ๋อ ว่าอยู่ต้องเป็นลูกมัน มันไม่ตัวเล็กขนาดนี้หรอก หุยโอกาสดรอปได้ลูกนี่ ง่ายมาก โอ้ น้ำ กูคิดว่าแม่งมาอะไรตัวลายแม่งเหมือนนะ โอ้โห ตัวอะไรอ่ะเสือไฮยีน่าหรือเสือ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยตัวแดกมดตัวกินมดตัวกินมดปิด นี่แรคคูนป่ะแรคคูนต่อมาเป็นนกฮูกนกฮูกกับนกฮูก นี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่หมูป่า รู้สึกอันนี้ภาพสวยนะบางอันเนี่ย บางตัวรู้สึกภาพสวยกว่าเดิมนะ สีแบบนี้ก็ต้องอันนี้ต่อใช่ไหม โอเคโอเคโอเคได้จ้ะโอเคโอเคโอเคได้จ้ะโอเคโอเคโอเคได้จ้ะโอเค ตัวแรกคืออุ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกเหมือนเฮ้ยเขาก็ได้ปะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าตัวเหี้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว แป๊บหนึ่งถ้ามันสีแบบนั้นนะ ถ้าเรามาไว้อย่างนี้เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวเชี่ยอะไร โอ้ตัวอะไรเนี่ย ในแอคออนนี้รู้สึกสัตว์เยอะมากเลยนะ ไม่เหมือนแอคออนนั้นนะแอคออนนั้นสัตว์น้อยๆแต่ก็สวยอยู่นะ โหตัวอะไรเนี่ยโหน่ารัก เฮ้ยปลาวาฬเพชฌฆาตก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีตีตี ดีมาก ไปตรงน้ำเหมือนเดิม โอ้ ไม่ปลาวาฬนี้มัน รู้สึกมันตัวเล็กจัง นะปลาวาฬเพชฌฆาตเนี่ย <coughs> ไอ้ก่อนเก่ารู้สึกปลาวาฬเพชฌฆาตนี่จะตัวใหญ่นะ ว้าวหน้าเสือสิงโตนี่ไปเลย อุ้ยกลับไปตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะฮะ อันนี้ นี่ตัวอะไรอะฮะลามาเหรอ ลามาไอสัตว์ลามา ป่าเป็นตอนเช้าก่อนเพื่อแต่ยังไม่เช้าเปิดยังไม่เช้า ฉันต้องลุกขึ้นมาอีกไหม ไข่สีขาวนะ ก็ต้องมาไข่สีนี้ ไม่ต้องออกลูกหลานมาเต็มแน่นอน แล้วก็อันนี้นะครับรู้สึกนี่ก็จะมีสัตว์เยอะนะ แล้วกูจะพูดทำไมซ้ำๆเฮ้ยนี่ไงลิงนี่ไงลิง ลิงจักจักรักจริงๆเฮ้ยแป๊บนึง ลิงมาเต้นอย่างนี้เลยผมอยากรู้ตัวนี้ตัวอะไรตัวนิ่มป่ะตัวนิ่มที่อะไรกระโดดสูงสูง กระรอกกระรอกตัวนี้กระถิกเปล่ากระถิกกระถิกไหมอู้มดมดก็มาจังหวะนี้ ใครอยากให้ทำสร้างมดนี่คอมเมนต์เลยนะแต่มันจะยากหน่อย นะเพราะมดมันตัวเล็กอุ้ย <laughs> ตัวอะไรครับเนี่ย นี่โอ้ยห่านห่านเป็ดเลยห่าน น่าจะเป็ดน่ะ ตัวอะไรเนี่ย ไฮยีน่าเหรอ แพะเหรอ ทำไมรู้สึกตัวเล็กจัง วัวเหรอ อุ้ยหนูท่อ อย่าให้มาสร้างในสวนสัตว์ไม่ได้นะเพื่อน แต่ก็เพื่อคนดูก็สร้างเหมือนเดิมนั่นแหละคือ ละ อันนี้ รู้สึกนี่จะเป็นสัตว์ในชีวิตจริงหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูถึงแทบแบบยิงธนูเนี่ย ใครมันปราบวะเนี่ย ใกล้เหมือนกบแล้วอ่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ น่ากลัว ไอ้นี่เหรอ ไอตัวที่เห็นแม่งเด็กกบเนี่ย เหม็นเหม็น นี่เลยตัวอะไรอุ้ยไอ้นี่ไอตัวที่มันโอ้ไอตัวที่มันตดเหม็นป่ะ เนี่ยตัวเนี้ยโอน ตัวเนี้ยตัวเหม็น ตัวที่มันชอบตดอะตดเหม็นอะ นี่ต่อไปเนี่ยไม่งกาช้างจะตดเยอะ นี่แล้วแกเดี๋ยวฉันให้ช้าง กระทืบแกเลย ตัวอะไรอีกอะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตัวอะไรครับเนี่ย ตัวนะ นี่โดฟามิงโก้ โดฟามิงโก้ต่อมาเป็นกบอัพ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  ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นั่นเอง ตัวแรกน่าจะเป็นเสือหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แต่ลายมันเหมือนเสือเลยแหละ นี่ไงเสือ โอ้โหมันมีเสือขาวด้วยนะ เฮ้ยปลาหมึก เฮ้ยไอ้งอนเก่าไม่มีนะปลาหมึกเนี่ย ไม่มีนะไอ้งอนเก่าอ่ะ ไอ้งอนเก่าไม่มีปลาหมึกนะครับ เนี่ยปลาหมึกปลาหมึกนึกว่าคาเคนไม่เหมือนคาเคนจัดๆ แต่ต่อมาตัวอะไรก็ไม่รู้ มาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อูฐเหรอ อูฐไม่เหมือนอูฐเลย ต่อไปช้างแบบช้าง ช้างตัวอะไรเนี่ยช้างอะไรเนี่ย แต่มีลูกเหมือนลูก อุ้ยต่อไปเป็นนกแก้ว นกแก้วที่ไม่มีในเกมนี้ ไม่ใช่เหรอวะนกแก้วอะ นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ผีเสื้อเหรอ หอยทาก งู เฮ้ยจะสร้างตัวนี้เหรอ แล้วก็สร้างตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็สร้างตัวนี้เลย ไข่สีเทาเหรอ เนี่ย เจอแล้ว Stop the minute เฮ้ยตัวนี้มันดาวน์โหลดปะเนี่ย ถ้ามันไม่ดาวน์โหลดมันจะเป็นไข่สีดำแบบนี้นะ เฮ้ยอีแรงอีแรง ตัวอะไร มันสีดำอยู่แล้วเลย ว่าแต่ตัวอะไรอ่ะ นี่เม่นเนาะ เออเม่นตัวนี้น่ารักดี เนี่ยโหนกกระโปง อุ้ยกระต่ายยักษ์อุ้ยใครเห่ากัน หมามันเห่าโอ้จัสตินบีเบอร์ จัสตินบีเบอร์ โอ้ยแต่ละสัตว์นี่ ไม่เหมือนไองอนเก่าเลยนะไองอนเก่านี้ก็มีสัตว์น้อยนะแต่ ก็ ว่าไปนะ อยากได้ไองอนนั้นก็ไปหาแล้วกันนะผมไม่ได้หานะผมเอาจาก อย่างอื่นเอ้ยตัวอะไรตัวกินมดแบบใหม่เหรอหรือไง ชะมดเหรอ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย หรือเขาสร้างเอง นี้โลมาสีชมพูผมไม่รู้นะว่าโลมาสีชมพูนี่มันเกิดมาได้ยังไงนะ เพราะผมไม่เคยเห็นโลมาสีชมพูเลย อาจจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าตัวเมียเป็นตัวเมีย อุ้ยพี่ก็ไอลิงดำ ปฏิเกาะอะไรกันสามคนนี่สามคนอุ้ยอุ้ยตัวนี้นี่ว้าว ตัวอะไรครับเนี่ย นี่ตัวอะไรวะ แป๊บนึงนะ ตัวอะไรวะ ไข่เหรอ ไข่เหรอ ไข่มันเป็นไข่อีกทีอะไร อู้ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้นะมีแต่ตัวที่ผมไม่รู้จัก อุ้ยแต่ก็น่ารักไปอีกแบบนะจ้ะ สี่ตัวสุดท้ายครับสี่ตัวสุดท้าย ในเกมนี้มีหลายตัวเลย อุ้ยเป็นฮกเกี่ยวครับ ต่อมาคือโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรดแรดแรดว่ะเก็บเป็นแรดเนี่ย นั่นมันแรดว่ะ เป็นไง ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เลยค่ะอย่าลืม กด
จะเรียกตัวอะไรอีกนี่ ก็คอมเมนต์มาได้นะ
โอ้ยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะ บ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ย
อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะซึ่งตอนนี้ช่องผมไม่ค่อยมีผู้ติดตามเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละบ๊ายบายเดี๋ยว นี่ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหตัวมันลุมฆ่าตัวอะไรวะน่าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ฉันนั้นตายแต่เดี๋ยวทำไมกูทิ้งเยอะขนาดนั้นไปแล้ว